ข่าวสารต่อไปนะคะ ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวแจ้งเหตุภัยเกี่ยวกับมิจฉาชีพกันบ้างค่ะ ช่วงนี้มิจฉาชีพเริ่มออกหากินกันมากขึ้นค่ะ วันนี้มีเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพของธนาคารทั้งหมด 12 แห่ง แจ้งเหตุได้ตลอด 24 ชั่วโมงมาฝากกันค่ะ รัฐบาลได้ติดตามการทำงานกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งแก้ไขปัญหามิจฉาชีพหลอกลวงประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อป้องกันปัญหาและสกัดกั้นความเสียหายที่จะเกิดแก่ประชาชนค่ะ โดยธนาคารทั้งหมด 12 แห่ง ได้เปิดศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพของธนาคาร เพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบ หรือตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ โทรแจ้งเหตุได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน เพื่อบรรเทาความเสียหายให้กับประชาชนอย่างรวดเร็วที่สุดดังนี้ค่ะ
ธนาคารแรกคุณผู้ชม ธนาคารกสิกรไทยค่ะ หมายเลข 0-2888-888 กด 001 ธนาคารกรุงไทยค่ะ 0-2111-111 กด 108 ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 1572 กด 5 ธนาคารกรุงเทพค่ะ 1333 หรือ 0-2645-555 แล้วก็กดเครื่องหมายดอกจัน 3 ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์ 027777575 ธนาคารไทยธนชาต 1428 กด 03 ธนาคารออมสินค่ะ 1115 กด 6 ธนาคาร CIMB ไทย 02626777 กด 00 ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย 026975454 ธนาคาร UOB 02-344-955 ธนาคาร Land and House 02-359-000 กด 8 และธนาคารสุดท้าย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ 02-645-9000 กด 33